สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจากเวทีราชดำเนิน ถ่ายทอดสดทางช่อง JKN18 เวลาประมาณ 18:15 น.เป็นต้นไปนะครับ วันนี้วันพุธที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 คู่แรกนั้นก็จะเป็นออร์แกเนียนพีเคแสนชัยมวยไทยยิม พบกับทางด้านเพชรมรกตชลบุรีอาร์ต มวยไทย พิกัดน้ำหนัก 136 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็น เพชรภูผาเอกปูจีนพบกับทางด้านเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ด พิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์ คู่ที่3คู่รองคู่เอกรายการช่วงแรกนี้ก็จะเป็นซันเดย์ยูฟ่าบุมเด็กเซียน พบกับทางด้านพร้อมยออันดามันพิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรโชคชัย BS มวยไทยพบกับทางด้าน พันมงคลสอมงคลการช่างพิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์ นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทเลยนะครับคู่แรกนั้นเพชรมรกตเปิดมาเป็นต่ออยู่ที่ 32 จะไหลไป 53 นะครับเพชรมรกตเป็นต่อ คู่ที่2เพชรภูผากับเพชรแสนคมนะครับเรทเปิดให้เสมอทางด้านเพชรภูผา ซันเดย์กับพร้อมซันเดย์เป็นต่อในราคา 53 นะครับซันเดย์เป็นต่อ 53 และเพชรโชคชัยกับพันมงคล พันมงคลเป็นต่อในราคา 32 นะครับนี่เป็นราคาเรทมวยประจำวันนี้นะครับแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 หลายพักยกระบบอัตโนมัติสิ่งดีที่ผมแนะนำนะครับทั้งหมดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 0930050480 ผมพร้อมในคำแนะนำ ที่ตรงนี้ฟรีและมีข้อมูลดีๆให้พี่ให้น้องได้ศึกษา ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วันเราเข้าไปดูเราเข้าไปจดข้อมูลไว้นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาเรทก่อนมวยชกและราคาสดๆจากขอบเวทีซึ่งที่ตรงนี้บริการฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ที่ตรงนี้100 ละบาท200 ละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุน ใช้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับเราเป็นตัวแทนเป็นความหวังของครอบครัวเราต้องทำให้ได้ มวยทุกวันนี้อันตรายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยราคาผิดมวยชกผิดฟอร์ม และก็มวยล็อกการตัดสินที่นี่มีจริงๆนะครับ เข้าตัวถูกออกตัวบังทุนอยู่ได้สบายนะครับ @PK24 ที่เราจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะคู่แรกนั้นออร์แกเนียนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมโอ้ตัวนี้อายุเยอะแล้วนะครับมวยต่างชาติเตะต่อยหนักแรง รุนแรงทุกลูกแต่ว่าช้านะครับอายุเยอะแล้วก็ช้า หยุดไปประมาณปีเศษส่วนเพชรมรกตนี่ประเภท โอ้ สื่อแปลเรียกอาจารย์ประมาณนั้นนะครับสู้จริงร้ายมากหยุดไปประมาณ2ปีมาใหม่เป็นไฟแรกนะครับร่างกายดูเมื่อเช้าเนี่ยก็ยังดูดีอยู่ ถ้าพูดถึงกระดูกมวยฝีมือมวยความรวดเร็วความฉลาดเพชรมรกตดีกว่าเยอะนะครับ ระดับแชมป์ประเทศไทยเนี่ยในประเทศไทยนี่7เส้น8เส้นเลยนะครับดีกว่าเยอะ แต่ว่าวันนี้กลับมาใหม่แล้วมวยทุกวันนี้ไว้ใจอะไรก็ไม่ได้ ต้นๆในออร์แกเนียนไม่มีทางไล่ทันหรอกนะครับ เพชรมรกตดีกว่าเยอะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหนักลูกแรงลูกฉลาดกระดูกมวย ความเก๋าเกมดีกว่าทุกรูปแบบ จะเป็นรองวันนี้ก็คือสภาพร่างกายที่หยุดไปนานแค่นั้นเอง แต่มองดูเมื่อเช้าในร่างกายมาดีมากเปิดหัวมาเป็นทีเด็ดในรายการ เรทเปิดมาแค่3253เข้าไปก่อนได้เปรียบ มีโอกาสไหลไป4151ได้นะครับ จะแพ้คือพลิกแพ้ไปแค่นั้นเอง ถึงตอนนั้นก็ตัวบังทุนเอานะครับผมชอบไปที่เพชรมรกต ชลบุรีอาร์ตมวยไทยน่าติดตามนับ เป็นทีเด็ดเปิดหัวมานะครับคู่ที่2เพชรภูผาเอกภูยินเจอกับเพชรแสนคมใหญ่เจซีฟู้ดเพชรภูผาหนักแรงมั่นคงเพชรแสนคมใกล้เคียงกัน แต่ว่าความมั่นคงนี่เป็นรองเพชรภูผา วันนี้เรทเปิดไม้ทางด้านเพชรภูผา เป็นต่อในราคาเสมอน่าลงทุนรองครับ รองไปที่เพชรแสนคมใหญ่เจซีฟู้ดมีโอกาสพลิกมาเป็นต่อคอยตัวบังทุนเอาและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วยคู่ที่2รองไปที่เพชรแสนคมใหญ่เจซีฟู้ดคู่ที่3ของรายการวันนี้ครับซันเดย์ยูฟ่าบุมเด็กเซียนเจอกับพร้อมยอนดามัน คู่นี้ใกล้เคียงกันแต่ว่าซันเดย์เนี่ยได้เปรียบกระดูกแต่ว่าจะเสียเปรียบรูปร่าง พร้อมนี่หนักแรงแต่ว่ากระดูกเป็นรองความหนักหน่วงเป็นรองความมั่นคงเป็นรอง วันนี้ซันเดย์ดีกว่าเยอะ ประเภทนอกได้ในดีเกมสั้นเกมยาวไม่ลุ้นตลอดผมชอบไปที่ซันเดย์ยูฟ่าบุมเด็กเซียนเป็นมวยที่น่าติดตามครับวันนี้ คู่เอกของรายการวันนี้นะครับโชคชัย BS มวยไทยกับพันมงคลสมงคลการช่างเพชรโชคชัยเนี่ยโอ้โหสูงยาวเข่าแหลมหมัดหนักศอกคมหรือเจ้าโพดำนะครับ ตัวนี้หนักแรง กระดูกก็ดีแต่ว่ากระดูกก็เป็นรองนิดๆส่วนพันมงคลนี่หนักแรงประเภทซ้ายนับขวาน็อก ลุ้นได้ตลอดเกมสั้นเกมยาวมีลุ้นตลอดแต่ว่าร่างกาย ไม่ดีเท่าเพชรโชคชัย ต้นๆในลุ้นนับน็อกได้ ถ้าไม่นับไม่น็อกปลายมีโอกาสเสร็จเพชรโชคชัย เข้าไปที่พันมงคลนะครับลุ้นนับลุ้นน็อก มีเป๋มีเมาราคาไหลก็ตัวบางทุนเอาไม่นับไม่น็อกค่อยขยับขยายแต่ว่าเข้าไปที่พันมงคลมีโอกาสลุ้นกินเต็มได้ เข้าไปที่พันมงคลก็ตัวเอานะครับชอบไปที่พันมงคลสองมงคลการช่างเก๋ากว่าหนักแรงกว่า สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นเพชรมรกต ที่99เดิมนะครับตัวนี้ฝีมือดีประเภทสู้จริงร้ายมากเข้าไปแล้วออกตัวบางทุนเอาแพ้ชนะก็จะได้ตังค์คู่ที่2รองไปที่เพชรแสนคมใหญ่เจอซีฟู้ดสูงยาวเข่าแหลมวันนี้จะเบียดผ่านท้ายๆคู่ที่3ชอบไปที่ซันเดย์ยูฟ่าบุมเด็กเซียน หนักแรงเก๋าเกมสั้นเกมยาวมีลุ้นตลอดน่าติดตามครับและปิดท้ายรายการด้วยพันมงคลสมคนการช่างวันนี้ลุ้นน้ำน็อกได้ด้วยมีโอกาสน้ำน็อกถึง 90% เลยนะครับคู่นี้ ถ้าไม่นับไม่น็อกมีเปมีเมาราคาไหลเข้าตัวบางทุนเอา และมีโอกาส ม้วนเดียวจบ ครับท่านนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับสำหรับกำลังใจ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ